สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .1 นะครับวันนี้วิชาสุขศึกษากับครูประภาสนะครับ เราจะเรียนกันเรื่อง ความภาคภูมิใจในเพศของตนเอง ซึ่ง รายละเอียดเนื้อหาการเรียนในครั้งนี้นั้น จะเป็นอย่างไรนะครับเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันได้เลยครับ
ความภาคภูมิใจในตนเอง ทุกคนต่างมีความสำคัญตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองตามที่ได้รับมอบหมาย จึงควรสร้างความภาคภูมิใจในตนเองด้วยการปฏิบัติตนดังนี้ค่ะ 1. ตั้งใจเรียนหนังสือ 2. เป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ครูอาจารย์ เมื่อเกิดความภาคภูมิใจในตนเองจะทำให้เกิดความรักและเห็นคุณค่าของตนเองทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ ลักษณะความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิง มาดูความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิงกันนะคะ เพศชายและเพศหญิงมีความแตกต่างกันในหลายๆด้าน ดังนี้นะคะ นี่คือลักษณะภายนอกและการแต่งกายของเด็กชาย และนี่นะคะ ลักษณะภายนอกและการแต่งกายของเด็กหญิง เพศชายด้านร่างกายมีกล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรง ไว้ผมสั้น เสียงทุ้มใหญ่ สวมกางเกงนะคะ เพศหญิงด้านร่างกาย หน้าตาสวยงามน่ารัก เส้นผมจะอ่อนนุ่มยาวกว่าเด็กชาย เสียงแหลมใส สวมกระโปรง ชอบใส่เครื่องประดับ เช่น กำไล โบติดผม และอื่นๆนะคะ มาดูด้านอารมณ์ของเพศชายกันบ้างนะคะ แสดงอารมณ์ออกมาอย่างชัดเจน เช่น โกรธเมื่อพ่อแม่ดุ ต้องการเป็นที่ยอมรับของบุคคลอื่น เช่น ต้องการคำชมเชยจากครูหรือผู้ใหญ่ ชอบเอาชนะ เช่น ต้องการชนะเมื่อเล่นกับเพื่อนนะคะ ต่อมามาดูด้านอารมณ์ของเพศหญิงกันบ้างนะคะ อารมณ์อ่อนไหวกว่าเด็กผู้ชาย ใจเย็นไม่โกรธง่าย อ่อนโยนและไม่แสดงอาการโกรธออกมาภายนอก เด็กผู้ชายพูดลงท้ายด้วยครับ เด็กผู้หญิงพูดลงท้ายด้วยค่ะ เรามาดูลักษณะด้านนิสัยกันบ้างนะคะ เพศชาย ด้านลักษณะนิสัย ชอบการแข่งขัน พูดลงท้ายด้วยครับ หรือครับผม ชอบเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้กำลังมาก เช่น ปีนต้นไม้ เล่นฟุตบอล เป็นต้นนะคะ เพศหญิง ด้านลักษณะนิสัย อดทน ละเอียดอ่อน รอบคอบ พูดลงท้ายด้วยค่ะ คะ หรือขา ชอบเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมที่ใช้กำลังน้อย เช่น เล่นตุ๊กตา กระโดดยาง เป็น
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเด็กๆนะครับสำหรับการเรียนเรื่องความภาคภูมิใจในเพศตนเองนะครับพอจะเข้าใจแล้วก็ได้ความรู้ นะครับ สำหรับงานครั้งนี้นะครับให้นักเรียนทำเป็น Mind Mapping นะครับเรื่อง ความแตกต่างระหว่างเพศชายกับเพศหญิง นักเรียนเรียนมาแล้วใช่ไหมครับว่าเพศชายนั้น เป็นอย่างไร แล้วก็เพศหญิงนั้นเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น เพศชายนะครับก็ ลงท้ายด้วยคำว่าครับ หรือเพศหญิงก็พูดลงท้ายด้วยคำว่าค่ะ นะครับ หรือเพศชายนะครับมีความต้องการที่ให้คนอื่น ได้รับคำชมมากๆนะครับ หรือตัวอย่างเพศหญิงก็ เป็นเพศที่ทำไมฮะ มีความอ่อนโยน มีความ อ่อนไหวง่ายใช่ไหมครับ เรียนก็ ยกตัวอย่างมาครับว่าเพศชาย แล้วก็เพศหญิงนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ